Oh, let me up with a bright smile on now. Take me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now.
บางครั้งที่เรารู้สึกว่าเหนื่อย หรืออ่อนล้าจากการทำงาน หรือมีความรู้สึกว่าปวดหัวนิดๆ ร่างกายของเราอาจต้องการคาเฟอีนก็ได้ค่ะ วันนี้คำนางก็พาทุกคนมาดื่มกาแฟสดที่ร้านเด่นชัย อำเภอโพนพิสัยค่ะ ใครที่ต้องการจะเพิ่มคาเฟอีนให้กับร่างกายก็เชิญได้นะคะ สำหรับวันนี้คำนางรู้สึกมึนๆหัวนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าภารกิจแต่ละวันเยอะมาก วันนี้ได้โอกาสเลยแวะมาดื่มกาแฟสดค่ะ และก็นำภาพบรรยากาศมาฝากทุกๆคนด้วยนะคะ การที่เราได้ดื่มสิ่งที่เราชอบเข้าสู่ร่างกายก็เหมือนเราให้ของขวัญกับร่างกายนะคะ คาเฟอีนก็มีทั้งประโยชน์และโทษค่ะ ดื่มแต่พอเพียงนะคะทุกคน พอเพียงต่อร่างกายที่เราต้องการค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำงาน และมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่เบิกบานแจ่มใสอยู่ทุกวัน พร้อมกับมีเสียงหัวเราะให้กับตัวเองและบุคคลรอบข้าง ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขตลอดไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ และก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกเม้นทุกไลค์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ